วันนี้นะคะเราจะไป โอซาก้าเจอะไรวะ Universal Japan Studio นี่ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Universal Japan แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซน Nintendo World แล้วนะ ใส่หมวกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโซน สวัสดีค่ะ เช้าวันที่สาม วันนี้นะคะเราจะไป โอซาก้าเจอะไรวะ Universal Japan Studio นะคะ วันนี้ก็แต่งตัวแบบว่า สวนสนุกสวนสนุกหน่อยฟูฟูนะ ค่ะเดี๋ยวเราไปรถไฟฟ้าใต้ดินกันนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นตอนนี้เราอยู่ฮอมาจิเนาะเดี๋ยวเราไป ลงอุเมดะ station นะคะ แล้วเดี๋ยวเราต่อไปสายหนึ่งแล้วเราก็จะถึงเลยนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็หาสถานีนิชิกุโจใช่ปะ ไม่รู้
เมื่อกี้หลง
ที่ไปที่ไป Universal อ่ะ นี่นะคะ
เออ
แล้ว เมื่อกี้หลงด้วยคือเดินวนแบบ แล้วมีคุณป้าญี่ปุ่นใจดีมากน่ารักมากเห็นเราเดินงงเว้ยแล้วแบบว่าเข้ามาช่วย
เขาเห็นมีเรามีเด็ก
เขาเห็นเรามีน้องน้อยด้วย
น้องมีน้องน้องหลับ
เขาก็เลยเดินเข้ามาว่า เออ แบบว่า how may I help you แบบว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคุณอะไรเงี้ย เออ น่ารักมากเลย ไม่งั้นก็เดินหลงพักหนึ่งอะ
<laughs>
ตอนนี้เดี๋ยวเราไป Universal กันต่อนะคะ ไปกันค่ะ
อ่ะมาอ่ะพ่อแม่เดี๋ยวเราไป Universal กัน
ไปกัน หัวเขาโดน
ดู
เดี๋ยวเราไปดูสถานีดีกว่า
น้อง รอเราไปดู
เรานั่งหัวเลยอะ น่าจะเดิน ขอบคุณนะคะ นี่นี่ อาจารย์จ้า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  จ้า
เนี่ย ไม่เห็นหน้าเลย
เด็ก เด็กน้อยไอเด็กญี่ปุ่น เด็กญี่ปุ่นไปไหนอะ ไอ้เหี้ย เด็กญี่ปุ่นปุกลุก จะกินติมหรอกินไม่ไหวหรอกลูกป๊อปคอร์นนี่ว่ะไปไปเดินไปลูกไปดีนี่ไป ไปข้างหน้านู่น ไปเร็วไปไปหาเซฟนู่นไปหาเซฟ ไปเร็วไปหาเซฟเรียกหน่อยค่ะ นี่นี่ไปนู่นนู่น ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Universal Japan แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะเข้าไปนะคะใช้ ticket นะคะสแกนเข้าไปด้านในกันนะคะ ไปต่อคิวเนาะแล้วไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ ไปเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในกันค่ะ ไปเลยบาย <laughs> ไปค่ะดิสนีย์นำค่ะดิสนีย์นำนะคะ นำเหรอคะลูก นำเหรอไปนำนำไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมาถ่ายกันตรงนี้แหละออกมาถ่ายได้ค่ะ นำเหรอคะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ ticket กันนะคะลูกเดี๋ยวเราไปเข้าไปโซนด้านในโอเคโอเคไปรอคุณปู่คุณย่าก่อน ดิสนีย์รอคุณปู่คุณย่านะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะคะ ว่าเราถ่ายรูปแล้วจะเป็นยังไง ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กเลยนะว่าที่นี่ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ รูปโลกนะคะ Universal นั่นเอง ไปค่ะ ตบมือด้วยเหรอคะตบมือด้วยเหรอคะโอ้ย
อ๋อ เซฟเซ จะถ่ายกับแม่หมดอ่ะ
เอ้ย
แล้วนะคนน้อย
ถ่ายรูปกัน
อะไรผู้ไปใช่ไหมใช่ไหม
นี่นี่ <laughs> ไปค่ะ จ้า โอเค ไปค่ะ เข้าข้างในกันค่ะ เย้ บายบาย
เอาเยอะจัง ฮะ
ไปค่ะ ข้างในมีอะไร <laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็มาเข้ามาในนะ theater โคนัน เราจะมาดูว่ามาดูอะไรกันนะคะ
โคนัน สามดีสี่ดี
เดี๋ยวรอเปิด บ่ายโมงเนาะ เมื่อกี้นะคะก็เข้าไปดูแล้วเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอเนาะเราก็ออกมาก็คือข้างในอ่ะมันเป็นแบบสามมิตินะคะ เป็นละครสามมิติ ชื่ออะไรนะโคนัน
โคนัน นี่โคนัน
สนุกมากเลย มีแบบว่าเรานั่งอยู่แล้วแบบมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเก้าอี้เก้าอี้เหมือนเรานั่งอยู่เออ
รู้สึกจริงๆเนาะ
ซี จี ซีจี
สี่จี
อ่ะ
อ่ะมีนงมีน้ำมีหนาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นอื่นกันต่อกันค่ะไปค่ะ เออ อันนี้เป็นโซนมินนี่ มินเนี่ยน มินเนี่ยนนะคะ อ๋อ ก็เล่นอันเนี้ยค่ะ
ลบสามร้อยยี่สิบองศา
อ๋อแม่มันคืออันนี้แหละ ต่อแถว เขาก็คิดว่าข้างล่างมีอะไร
อ๋อ โอ้โห
โอ้ my god
เป็นอย่างนี้แหละเซฟที่เครื่องแรกเนี่ยเฮ้ยหมายถึงว่า ทุกคนสนุกอะเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเราต่อแถวไปเล่นอ่ะเครื่องนี้กันนะคะ
เกมสุดคันเดียวกัน บอกชอบ
นี่เดี๋ยวเราจะเล่นเครื่องนี้ เรามาต่อแถว เร็วอยู่ อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้ค่ะ
ชอบมามันมันมันถ่ายแป๊บสเกนของหรือว่าหน่อยแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเราจะนั่งคันนี้นะคะ ไปค่ะ เอว้าวไฟไดโนเสาร์ แต่เราไม่เล่นดีกว่าขี้เกียจต่อแถว เจอว่าอยู่ข้างล่างๆอะค่ะ power bank ไปเราไปเดินกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซนนะคะ Jurassic World นะคะ เป็นโซนไดโนเสาร์เนาะเราก็แวะกินข้าวนะคะ ที่ Discovery Restaurant นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นข้าวหน้าไก่ทอดนะคะ นี่น่ากินมากเลยทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นสองจานเนาะเป็นของเกดกับแม่
สองจาน
แล้วก็อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายอันนี้ไก่คาราเกะนะคะ แล้วอันนี้เป็นแฮมเบอร์ก
อือหือ
แฮมเบอร์กนี่ก็เป็นเซตเซตเนี้ยนะคะ ประมาณที่แบบมีรวมข้าวและน้ำประมาณจานละสี่ร้อยกว่าบาททุกคน น่าอร่อย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า หิวแล้ว เดี๋ยวเราเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อเดินต่อว่าเดี๋ยวดูกันว่าเราจะพาไปเล่นโซนไหนเนาะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
เติมพลังก่อน
เติมพลังก่อน
แม่อยู่ด้านนู้น <laughs> พักกินข้าวกัน พักกินข้าว พักกินข้าวกันก่อน
เติมพลังก่อน
นะเติมพลังก่อน ไหนไหน <laughs> อุ้ยอันนี้อะไรน่ากินวะโอ้
ข้าวหน้าเนื้อ
ของน้องจะเป็นข้าวหน้าเนื้อโอ้ โหอันนั้นเป็นไก่ทอดเหมือนกัน ตัวเล็กหลับ
ดีแล้วที่หลับ
<laughs> บ้านเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน
ข้าวกัน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่โซน Nintendo World แล้วนะคะ Nintendo นะคะ นี่เดี๋ยวเราสแกนนะคะ เราจองได้รอบสี่โมงเย็นเนาะ เดี๋ยวเราสแกนเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปแล้วเราไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง โอเค ไปค่ะ let's go อันนี้เบาอันนี้เบา <laughs> ชอบดูเครื่องเล่นเหรอลูก
ชอบดู
ชอบดูค่ะ พูดว่าไงนะเมื่อกี้ Here we
เยี่ยม go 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 go
go Yeah go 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 ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซน Nintendo World แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะคะว่า น่ารักแค่ไหนนะคะ Here we go โอเค ไปค่ะ สวยไหมคะ
สวย
สวยมากเลย เหมือนเราเข้ามาอยู่ในมาริโอเลย เมืองมาริโอ ใช่ปะ อันนี้สำหรับใครอยากเก็บคะแนนนะคะ เล่นได้
ก็จะมา
งงอะดิเราอะ เรายังไม่รู้จักมาริโอดิเราอะยังเด็กน้อยเกินไป งงงงนี่งง
ว้าวเลย
พ่อกับแม่รู้จักมาริโอไหม รู้จักเกมมาริโอไหม
รู้รู้ลูกเคย ตอนนั้นปุ๊ก ปุ๊กกับแฟมเคยเล่นตอนเด็กๆกันหรอกเออ
อ่า
น่ารักสนุก
อ่า อันนี้เข้ามาข้างในเครื่องเล่นนะคะ เราไม่รู้เล่นอะไรเดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นอะไร ตอนนี้ยืนรอนะคะ คนเยอะมาก เราไม่ได้ซื้อ Express Pass มานะ ยืนต่อคิวธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ทุกคน ไปเรามาดูกันค่ะว่าข้างในนั้นมีอะไรค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะ ว่าเราต่อแถวอะไรกัน เราต่อแถวมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เก้าสิบนาที ตอนแรกหมดหวังมากมันคืออะไรวะ <laughs> ตอนนี้ถามพี่ข้างหน้านะคะ เขาบอกมันคือ Mario Kart นะคะ เย้ใกล้ถึงแล้วแถวสุดท้ายแล้ว
รอรอนานมากทุกคนเนอะ
ที่สิ่งที่กลัวรู้เปล่าคืออะไรอะ
สิ่งที่กลัวคือ
กลัวดิสนีย์ร้องค่ะ เพราะว่าแบบถ้าสมมติถ้าอยู่นานๆอะไรเงี้ยนางชอบร้องไห้อะ
แล้วเป็นไงนางร้องไหม
แล้วสรุป กิ๊กกัก
กิ๊กกักไม่มีนมเลยใช่ไหมไม่มีนม
ไม่มีนมด้วยนมอยู่ข้างนอก เพราะว่าเขาให้เอาเนี่ยกระเป๋ามาใบหนึ่งก็เลยเออคิดว่าคิดว่าแป๊บเดียวอะไรเงี้ยแล้วคือพลาดว่าเราไม่ได้ดูเวลาข้างนอกไงรีบเดินเข้ามาไงอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยนะ ห้ามห้ามรู้ดูเวลาข้างนอกนะโอเค ไปเล่นกันค่ะจะถึงแล้ว
こちらのふたつ受け取って前の方お進みください。
And this no
オーケー。うん。
โอเค ใส่หัว ใช่ค่ะ <laughs> ใส่หมวกแล้วค่ะ พร้อมไปเล่นเกมค่ะ พร้อมไปเล่นเกมค่ะ ไอ้ยา ทำหน้าเบลอีก นี่เราจะเล่นอันนี้นะ ไปเราไปเล่นกันนะคะ นี่นะคะออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ไปต่อแถวนานมาก ข้างในสรุปดิสนีย์เข้าไม่ได้พ่อกับแม่ก็เลยต้องเอาออก มาก่อน พนักงาน ให้เอาออกมาก่อนเนาะ ก็เลย เล่นไปสองคน ข้างในเป็นสามมิติเป็นมาริโอเกมมาริโอโกคาสนะคะนี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวไป กลับละโอเค แล้วเจอกันนะคะว่าจะพาไปไหนเนาะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ นี่สวยมากเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ ไป มีรถไฟด้วย รถไฟ รถไฟที่จะพาแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าไปในเมืองเวทมนต์ นี่แล้วตรงเนี้ยมีร้านนี่ด้วยนะ บัตเตอร์เบียร์ใครมาต้องต้องกิน แต่ว่าใครแต่ว่าเกมไม่กินแอลกอฮอล์วันวันนี้ขอผ่านนะคะ นี่ บัตเตอร์เบียร์พ่อกินบัตเตอร์เบียร์ไหม บัตเตอร์เบียร์มีผสมผสมแอลกอฮอล์นิดหน่อย
บัตเตอร์เบียร์ อ๋อไม่อะ
<laughs>
แล้วพ่อกับแม่สวยไหมสวยมากสวยปะ
สวยไหม ข้างในร้านนี่มีลูกอมขายด้วยนะ ที่เป็นลูกอมแบบว่าขี้มูกคือกลมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่แต่เปิดได้ป่าวะอยากเข้าไปนะ แต่แบบว่าเขาไม่เปิด <laughs> เขาเปิดแหละ แต่ทำไมไม่มีใครเข้าก็เลยไม่กล้าเข้า เปิดได้ บัตเตอร์เบียร์ โอ้มีโชว์อะไรด้วยดูเลยค่ะ ข้างบน อ้าวไม่มีแล้ว <laughs> หมดแล้ว ปิดแล้ว นี่ก็ชมบรรยากาศไป โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปกันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชม
ถ่ายบรรทักบรรยากาศให้ผู้ชมดูดีกว่า โอเคค่ะ ดีนี่ ทำอะไรอะ
ดูกบ
ดูกบ
นี่นี่ดูกบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่กบอ่ะพี่ กบ กบ ใช่ไหม
จบ
กบแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> ทำน่ารักเนาะ
นี่นะครับบัตเตอร์เบียร์ใครที่มาที่แฮร์รี่พอตเตอร์ต้องลองนะครับ
ได้ลองให้ดู อร่อยไหม เป็นไง
อ่าอร่อย
นี่เลย ตรงนี้เป็นปราสาทของฮอกวอตส์นะคะ นี่เลยสวยมาก ไปค่ะ ไปค่ะ ไปไหนกันหมดแล้ว นี่ไง ไม้กายสิทธิ์อ่ะ ไม้กายสิทธิ์ ไม้กายสิทธิ์ ไม้กายสิทธิ์อ่ะเซฟ อุ้ยห้าพันห้าร้อยเยน อันนี้นี่ไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์
지팡이랑 사줄까 지팡이?
อ๋อ ราคา ห้าพันห้าร้อย เยนนะคะ สวยอะ กลางคืนน่ารักดีนะ ก็คือแบบมันดูขลังอะสวย นี่เราเข้ามาใน shop นะ มีชุดด้วย แล้วก็เลือกไม้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ สนุกมากเลยกับการไปเที่ยวที่ Universal Japan ในวันนี้นะคะ ก็ชอบมากเลยใน Nintendo เนาะ Nintendo น่ารักมากเข้าไปแบบเมืองเหมือนจินตนาการที่เราอยู่ในมาริโอเลย แล้วก็ดีนะคะ ชอบที่นี่ด้วย Harry Potter นะทุกคน น่ารักมากเมืองแห่งเวทมนต์นะคะ โอเคพรุ่งนี้นะคะเราจะไปทาคายาม่ากันต่อนะเราไปเจอหิมะแล้วนะคะ คลิปหน้าเนาะต่อไปค่ะเดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่สถานีนะคะ รถไฟชินโอซาก้าแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อรถไปที่นาโกย่านะคะ ก็คือเรามีกระเป๋าหกใบเนาะเราต้องทำการจองที่นั่งก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีหกคนมันเยอะ แล้วก็จำนวนกระเป๋ามันหกใบนะคะ ต้องจองที่นั่ง แล้วก็พอจองปุ๊บก็จะได้ตั๋วใบนี้มานะคะ เรานั่งสองต่อนะ อันนี้จะเป็นหนึ่งต่อนะคะชินโอซาก้าไปลงนาโกย่า station แล้วลงเสร็จแล้วเราก็จะต่อจากนาโกย่าไปทาคายาม่านะคะ แล้วเราก็จะไปทาคายาม่า station กันค่ะ นี่ ดูโนโน ตอนนี้รอเวลานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นตอนเที่ยงสิบแปดอีกประมาณสิบนาที ไปเจอหิมะกันแล้ว ไปกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ เจ อาร์ แล้ว เราอยู่บน เจ อาร์ แล้ว เดี๋ยวเราจะไป อ่า station ทาคายาม่านะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเราไปทาคายาม่านะคะลูก มัมมัม มัมมัม อร่อยไหม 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 อร่อยไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทาคายาม่านะคะ
เนี่ย ดูวิว ชมวิวค่ะ ชอบค่ะ <laughs> ดูนี่
หนูชอบชมวิวเหรอคะ เบบเบบ มีควันว่าหันมาดิ ควันออกปากอ่ะ
มาลงปาก
ไหนไหนไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเบบเยอะ
ถึงแล้วสถานีทาคายาม่าค่ะ เป็นไงคะ เป็นไงพ่อเห็นอะไร
เย็นหนาวเห็นหิมะแล้ว
เห็น
ของแท้เลยครับวันนี้
เห็นนี่มาแล้ว นี่เลย มาถึงประมาณหกโมงมืดและมืดไวมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าโรงแรมกันนะคะ ดีนี่หนาวไหม หนาวไหมคะ โอ้หนาว หนาว หนาวเลยไป เดี๋ยวเราเข็นดิดี้ไปด้วยค่ะ เข็นตัวเองได้เปล่าเราอะเข็นตัวเองได้ปะ เข็นตัวเองได้ปะ ไปค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปนอนวันนี้นอนที่โรงแรมนะคะ ชิซุงแกนนะคะวู้มีชีวะด้วยทุกคน
หิมะตกนะ
หิมะตกแต่ว่ามันตกปล่อยๆอ่ะ
นั่นนั่นนั่นเห็นข้างหลัง
กันดีกว่า อย่าไปพักผ่อนเนาะ พักผ่อนกัน เดี๋ยวดูว่าตอนเย็นจะทานอะไรอย่าดูอีกที
ที่โรงแรมเราอยู่ข้างหลังเองเดินไปเลี้ยวซ้าย
เนี่ยเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายค่ะ
ไป
ตอนนี้นะคะเราถึงห้องแล้วค่ะที่ที่พักชื่อชิซุงแกนนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าห้องกันดีกว่า เอาไม่เขียวมาแล้ว
ลงสถานีมาก็เจอเลย
ลงสถานีมาเจอเลยเดินส่งนาทีเท่านั้นทุกคนใกล้มาก แล้วห้องคือดีมากบอกเลยในราคาเพียงแบบหลักประมาณ สองพันกว่าเอ้ยสามพันห้องเนี้ย
สามพันสามพัน
ห้องนี้สามพันนะคะราคาแบบดีเลย แล้วห้องใหญ่มาก ห้องที่เกณฑ์จองจะเป็นห้องแกรนนะคะ จะเป็น ยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาชมเข้ามานะคะ ก็จะเจอเลยนะคะ ที่แขวนเสื้อผ้าแอบเป็นไง
ตู้เสื้อผ้า
โรงแรมที่นี่ดีเนาะที่ไปมาอ่ะในห้องห้องนอนนะคะก็จะนี่
เออ เราไปดูห้องนอน
อุ้ยนอนได้แบบสามคน เพราะว่าเรามีน้องดิสนีย์ด้วย ก็เลยต้องเอาเตียง
นี่เตียงใหญ่เลย
เตียง queen size นะคะนิดนึง
นี่นะเห็นไหมมีน้องที่น้องนี่วิ่งเล่นเนาะ
เอ๊มีให้ดิสนีย์วิ่งเล่นด้วยนะคะ
นี่แล้วก็จะมีอะไรนะ
โซฟาเก้าอี้เล็กๆ
เห็นไหมพื้นที่คือกว้างเลย
ใช่
จากนี่
อันนี้เห็นอะไรไหมอะ อุ้ย
ไม่รู้วิวอะไรนะ
วิวตึกค่ะ
อ๋อ วิวตึกวิวตึก
ที่นี่โรงแรมที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมีกระจกให้เราแต่งตัวเนาะเราคงเห็น
มี เนาะ
มาดูห้องน้ำกัน
มี ไปมีห้องน้ำห้องน้ำเป็นยังไง
ว้าว ห้องน้ำใช้ของไอ้นี่ด้วยนะ แชมพูสบู่ใช้ของ ดี เอส ซี นะคะ เป็นของ ดี เอส ซี หมดเลย
โอ้โห
อืมมีไดร์เป่าผมด้วย
นี่ มีได
โอเค ไป เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันนะคะ ไปค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่ร้านอิซากายะ
ระยะหน้าโรงแรม
หน้าโรงแรมเดินมาเลี้ยว
ใช่
ถ้าเดินไปจากโรงแรมเลี้ยวอยู่ทางซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือออกมานิดเดียวเอง
นิดนึงใช่ค่ะ นี่ เด็กคนนี้ค่ะ
นี่
เด็กคนนี้ค่ะ ดูการ์ตูนรอค่ะรอ
กินแบบ private มากเลยนะดูดิเห็นไหม
เอ
ส่วนตัว
นี่ครอบครัวเราก็มาเป็นกัน
ใช่ ติด
จะรอเมนูรอเมนู
อันนี้ อันนี้ค่ะ เมนูออเดอร์ค่ะ appetizer มันฝรั่ง มีความเผ็ดๆหน่อยๆนะคะคือนิดนึงนิดนึงอร่อย แล้วเขาก็จะมีถั่วแระมาให้อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูว่าจะกินอะไร นี่เราก็ได้อาหารมาแล้ว
นี่ อาหารมาแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นยากิโซบะห่อไข่
น่ากินมากนะ
น่ากินมาก
นี่ น้องชิมหน่อยชิมหน่อย
อืมอร่อย
เข้มข้นปะ
มีข้าวด้วยนะ ต้องค่อย
นี่อร่อย
อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เนี่ย
ๆอืม ไปกินข้าวชิมข้าว
ชิมข้าวเดี๋ยวลองชิมข้าว
ข้าวผัด
เพราะอารมณ์เหมือนข้าวผัดไทย
อันนี้ไก่คาราเกะ นี่น่ากินมากเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ดิดี้ร้องไห้ละ
ตอนนี้มีเด็กอาละวาด
ดีเด็กหิว
เด็กหิวเด็กหิว
จะหยิบจะหยิบกินเอง
เมื่อกี้ยังไม่หมดนะคะ อันนี้มาเพิ่ม นี่ อันนี้เป็นปลาซาดีนทอดนะ นี่ น่ากินมาก และอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าค่ะ นี่ อันนี้ ปลาดิบซาซิมิรวม บะหมี่เย็น น่ากินมากเลย เดี๋ยวไปลองกินข้าวกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะคะ นี่มาเพิ่มอีกหนึ่งเมนู หนังไก่ย่างค่ะ อืม อืมอร่อยอ่ะ มันกรอบๆอ่ะทุกคน แล้วมันเคลือบซอสด้วยนะ มีความแบบ <laughs> หวานหวานเดี๋ยว อ๋อ หนูจะลองเหรอคะ อ๋อ เห็นแม่บอกอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ดูที่ปากครับ
ดูดิ อร่อยไหม
เต็มปากเต็มค
ดูมือด้วย
อืม
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ดูดิ
โอเคลูก
ำโอเคโอเคโอเค
โอเค
หนูโอเคครับป๋า
เยี่ยมค่ะ
ป๊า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 
ป๊าป๊าไม่ต้องห่วงเลย โอเค
โอเคหนูหนูโอเคหนู
โอเค ไป
confirm ว่าอร่อย
หนู confirm ว่าอร่อยค่ะ